สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้มาเยี่ยมชมฝูงปลาตอสนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคุยกับปลาตอสนะครับพี่ต๊อดสวัสดีครับ
จ้าหวัดดีจ้า
วันนี้เป็นยังไงพี่ร่างกายไม่ค่อยดี
โอ้ยบ่ค่อยจะแข็งแรงเป็นหวัดจ้ะ
ครับ
อากาศเปลี่ยนเลยเป็นหวัด เว้าไปก็เสียงอาจจะแหบแน่มือเนี่ยก็อดซาฟังเอาเถอะเนาะ
วันนี้มาขอความรู้พี่ต๊อดเรื่องอะไรดีเนาะพี่ พี่เดี๋ยวผมนึกก่อนครับ <coughs> บางบางคนถามว่าทำไมไม่เรียกป้าโอ้เรียกพี่มาจนชินแล้วครับ <laughs> เรียกกันมานานเนาะเดี๋ยวเรียกเรียกพี่ดีกว่านะพี่เนาะ ครับพี่น้อง เอฟ ซี บางท่านทำไมไม่เรียกป้าว่ากัน พี่ต๊อดพี่ต๊อดมีวัวเป็นฝูงพี่ต๊อดนี่ร้อยร้อยกว่าตัว ผมไม่เคยเห็นมีฟางสักก้อนทำไมของพี่ต๊อดไม่มีฟางกับเขาครับ
อัน ป้าบ่เคยเอาฟางให้มันกินจ้ะเพราะว่าป้าว่า ฟางน่ะมันมีธาตุอาหารต่ำจ้ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเขาจะลงทุนซื้อฟางจังเสียเนาะ เขาซื้อพวกก้อนเกลือแร่หรือซื้อ อาหารเสริมชนิดอื่นดีกว่าจ้ะ
เอาแล้วยาพอนี่ครับที่ว่าไม่ไม่มีฟางช่วยหนาแรงเลยครับ
กะ ป้าใส่ว่าคันเวลาหน้าแล้งเนี่ยป้าก็ปล่อยมันสีตะเศร้าเนี่ยเข่าคอกสีคำๆเนี่ยก็ให้มันหาลิ้มไปเรื่อยๆจ้ะ
อ๋อ ก็คือที่เลี้ยงมี
จ้ะมี
อ๋อเราก็เลยไม่ได้ใช้
จ้ะลงไปเลี้ยงแถวทุ่งไฮ่ทุ่งนามันก็พอได้เลี้ยงอยู่จ้ะ
ครับ
เพราะว่า เห็นป้าเห็นของงูเขาเนาะ เขาซื้อฟางมาสามพันสี่พันก้อนต่อปีเนี่ยลองคิดเฉลี่ยเข้าไปสมมุติว่าก้อนละ สามสิบห้าบาท พันก้อนนี้มันเป็นเงินเท่าไหร่
สามหมื่นห้าครับ
จ้ะป้าว่าเงินสามหมื่นห้านี่จะซื้อเกียร์แร่ได้เป็นร้อยๆก้อนเนาะ
โอ้ขายวัวขายวัวสักกี่ตัวเนาะสามหมื่นห้าตอนนี้สักสามตัวเนาะ
จ้ะป้าก็เลยให้มันกินเกลือแร่อันนี้ก็มันถึงเทศกาลจะต้องกินเกลือแร่แล้วจ้ะเพราะว่ามันเบิดฝนแล้วเนาะ
<laughs> ครับ อ๋อมีมีพี่ต๊อดมีเทคนิคอะไรแนะนำพี่น้องหนึ่งครับ
จ้างของป้านี่ขันย้ำนาแรงมาป้าจะบ่ให้มันกินฟาง
ครับ
ป้าบอกมีฟางให้มันกิน ป้าจะให้มันเลี้ยเกลือแร่
ครับ
แล้วป้าก็จะเอาน้ำใส่อ่างมาให้มันกินจ้ะ
อ๋ออันนี้คือมีน้ำเลี้ยงไว้ให้
จ้า
ครับ
<coughs> เพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยพอมันเลี้ยเกลือแร่เข้าไปแล้วมันจะกระหายน้ำจ้ะ
อ๋อมันอยากกินน้ำทีนี่
แมน
ครับ
ถ้ามันได้กินเกลือแร่กินน้ำเข้าไปเนี่ย ก็เหมือน สัตว์อยู่ในป่าเนาะ มันก็ลงกินโป่งมันบ่
ครับ
เพราะว่าดินโป่งมันมีแร่ธาตุอาหารที่สัตว์ต้องการ
ครับ
ตามภาษาหมอเพิ่นวางสั้นเนาะ
อ๋อ
ของเฮามันบ่มีโป่งกินจ้ะ
ครับโป่งไม่มีแล้ว
แมนก็ต้องให้มันกินเกลือแร่
อ๋ออันนี้อันนี้คือเอามาแขวนนี่ครับแขวนให้กินเลย
จ้านั่นแฟนป้ากำลังจะผูกอยู่นั่น
ครับ
จ้ะเฮาก็แขวนไว้ตัวใดมันอยากกินมันก็กิน
อ๋อ
จ้ะแล้วมันมันก็จะค่อยหมุนเวียนเวียนกินอยู่นี่แหละจ้ะเพราะว่า เพราะมันเบิดฝนแล้วป้าจะให้กินทุกปี
ครับ
แล้วถ้ามันได้เลี้ยเกียเล่ แล้วมันก็ได้กินน้ำเนาะ เนี่ยผิวมันจะเป็นอย่างนี้จ้ะ
อ๋อผิวมันจะใสขึ้นนี่ครับ
จ้ะผิวมันจะใสบางตอนที่คลิป คลิปที่แล้วนั่น มันเชิงมีฝนเนาะ
ครับ
มันจะเหลียวเบื้องมันเป็นดำๆจ้ะ
อ๋อนี่ใสขึ้นเนอะครับเนาะ
จ้ะนี่มันก็ก็นั่นน่ะเบื้องภาพรวมจ้ะนั่น
ธรรมธรรมชาติของเขาเนาะครับเนาะ
จ้ะเบื้องภาพรวม ผิวมันจะขาวขึ้นว่าท่านเถอะเนาะ
ครับ
<coughs>
พี่ต๊อดครับอย่างอย่างวัวของพี่ต๊อดไล่ทุ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ มันกินอะไรนะครับอย่างเราปล่อยไปเลี้ยงครับใบบงใบไม้มันกินอะไรนะครับ
ป้าจะบอกจังซี่ดีกว่าเนาะ มันจะกินพืชใบเขียวได้แทบทุกชนิด
ทุกชนิดเนี่ยครับ
กระทั่งต้นมายาลาบมันก็กินได้จ้ะ
ไมยราบกินได้
แมนมายาลาบที่มันมีหนามนะ
อ๋อมันกิน
จ้ะแล้วถามว่า มายาลาบมันเป็นยานะ
อ๋อ
เห็นไหม ป้าเคยได้ยินว่าพวกที่เขาเป็นเบาหวานเขาเอามายาลาบมาต้มกินเด้
เอ้านี่ครับ
จ้ะ
แล้วแล้วใบอะไรมันกินนะครับยกยกตัวอย่างให้ฟังหนึ่งครับเผื่อพี่น้องไม่รู้ครับ
จังพวกยอดสะเดา
อ๋อสะเดากินได้
จ้ะสะเดามันก็กินยอดกระถิน
ครับ
ยอดมายาลาบแล้วก็เครือสารพัดทุกชนิดจะมันกินได้แทบทุกอย่าง
ครับ
มันกินได้ฮอดเครือตำแหน่เด้อ
ตำแยก็กิน
กินป้าเห็นงัวป้ากินอยู่
อ๋อผลไม้เหรอครับผลไม้
ผลไม้นี่มันจะ บ่บ่จำกัดดอกจะว่าแต่มันพ่อไหนมันก็กินจังพวกกระบก
ครับ
พวกกระบกพวกบักม่วงปลาพวกอีหยังเนี่ยที่เขาไล่มันไปเลี้ยงแล้วมันเจอนะมันก็กินจ้ะ
อ๋อ
พวกหน่อไม้หน่ออย่างนี้มันก็กิน
หน่อไม้ก็กิน
กินจ้ะ
เขาจะรู้โดยธรรมชาติเขาใช่ไหมครับ
จ้ะมันมันจะหู้โดยธรรมชาติเพราะฉะนั้น ป้าจะฝากถึงพวกที่ยืนโลง
ครับ
คำว่ายืนโลงของป้านี่คือไม่ได้ปล่อยไปใส่ตัดหญ้าให้กิน
ครับ
อันต้นไม้ที่มันปนอยู่กับหญ้านะจ้ะบ่ต้องเรียกทิมดอกตัดมาเลยจ้ะ
มาเลยอ๋อ
แมน เอามาให้มันกินเบิ่งซะก่อนถ้ามันบ่กินจะค่อยเอาทิม
ครับ ผมเคยครับ
ตัดมาเลยจะบ่ต้องไปเลือก
ผมเคยดูคลิปหมอหมอบางคนที่เขาเขาเลี้ยงเขาบอกว่ายาแต่ละอย่างมันก็มีโปรตีนมีสารอาหารเป็นยาบางบางตัวเป็นยาใช่ไหมพี่
จ้ะมันเป็นยา
อ๋อแตกต่างกัน
จ้ะแต่ว่า ถ้าคนบ่เคยเลี้ยงเนาะก็จะคิดว่ามันกินได้แต่หญ้า
ครับ
อันต้นไม้ที่มันปนอยู่กับหญ้าก็จะดึงทิ้งจ้ะ
อ๋อไม่ใช่ทีนี้กินเมด
บ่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 ว่าเอามา
อ๋อ
จ้ะป้าขอแนะนำว่าตัดมันมาเบิดนั่นแหละจ้ะ
ครับ
อันไหนที่มันบ่กินเขาจะค่อยเอาทิม
ครับ
จ้ะบ่บ่ต้องไปเที่ยวเรียกออกเพราะว่า เนี่ยจังต้นอันจักภาษาอังกฤษเขาเอื้นอีหยังเนาะแต่ป้าเอื้นต้นบักโคยงูน่ะเนาะ
โอ้มันกินนี่ครับ
กินจ้ะบ่เหลีย
อ๋อธรรมชาติเขา
งัวป้านี่ชอบคัก
ครับ
โลโลหัวน่ะจ้ะมันมันกินจนเบิดแล้วนะตะก้อนเป็นต้นบักโคยงูเต็มจ้ะ
โอ้ที่เราเลาะรั่วนี่นะครับ
จ้ะที่มันเหลียตะตอน่ะคืองัวดึงกินจ้ะ
ครับ
มันจะเอาปาก ลอดลอดไปจ้ะมันจะบ่ให้มันถือลวดเนาะมันย่านไฟช็อตมัน
โอ้ธรรมชาติเขานี่ครับ
จ้ะมันเป็นธรรมชาติของมัน
อ๋อธรรมชาติเขามันไม่ได้กินแค่ยาเนาะ
จ้ามันจะกินพืชใบเขียวนั่นแหละเนาะ
ครับบางทีผมก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะว่าทำไมวัวที่ปล่อยเลี้ยงธรรมชาติทำไมมันดูใสผิวพรรณดีกว่าวัวขังเลี้ยงเนาะ
จ้ะเพราะว่ามันมันกินได้แทบทุกอย่าง
ครับ
แล้วพืชบางตัวเนี่ยมันอาจจะมียาที่จะไปรักษา โรคในตัวมันนะจ๊ะ
ครับ
ป้าคิดว่านะเพราะว่า อันหมูป้าเนาะ เขาก็บ่บ่ได้ปล่อยเลี้ยงจ้ะเขาตัดหญ้าให้กินงัวแค่สิบตัวมันก็บ่อ้วนเกินหมูนี่จ้ะ
ไม่เกินหมู่นี่
บ่มื้อนั้นไปเห็นว่าเอ้า
อ๋อ
อันสูก็คือจังเกี่ยวหญ้าให้มันกินมันคือบ่เห็นอ้วนปานใดจากหมูไอ้จากมันเป็นอีหยังมันบ่เห็นอ้วนว่าซั่น
ครับ
จ้ะป้าก็เลยบอกว่าลองเอาเกียร์เล่มาให้มันเลียมึงดู แล้วก็
โอ้นี่มันเลียเหรอพี่แขวนแป๊บเดียวเนี่ยบางตัวมันเข้าไปเลียแล้วนั่น
จ้านั่นแหละมันที่เป็นซั่นล่ะ
นั่น อันอันนี้เวลาเองไปเลี้ยงอีเก็บออกไหมครับเนี่ย
บ่จะเอาหอยไว้ที่
อ๋อหอยไว้ก่อนให้กิน
จ้าคันตัวใดมันอยากเลียมันมันก็จะมาเลีย
ครับ
เดี๋ยวพอมันเลียเบียแล้วมันไปกินน้ำมันก็จะกลับไปนอน
อ๋อพอพอกินพวกได้เกลือแร่ได้อะไรไอผิวพรรณก็ดีทีนี้
อัน จ้าเดี๋ยวมูตัวใหม่มันกลับไปเลี้ยงที่นะ
ครับ เห็นบางที่เขาเอาเกลือเม็ดมาเทให้มาเลยเนาะพี่เนาะ
อันถามว่าเกลือเม็ดเกลือเม็ดนี่มัน
บางที่
มันก็มีประโยชน์จ้ะแต่ว่ามันจะสู้เกลือแร่บ่ได้
เกลือแร่มันสารอาหารดีกว่าเนาะ
ใช่
ครับ
อันเกลือเม็ดเนี่ยคือมันจะได้ความเค็ม เขาเรียกอะไรเนาะ
ทำให้กระตุ้นกินน้ำนี่พี่
มัน จ้ะมันจะให้มันกินน้ำได้หลาย
อ๋อแต่วิตามินบางตัวไม่ได้
บ่ได้จ้ะเพราะว่าในในเกลือบ่มี
ครับ
มันก็จะได้แต่พวกไอโอดีนพวกมูนี่นะพวก แคลเซียมพวกอย่างมันมันมันจะบ่มีจ้ะ
ครับเป็นสารอาหารบางตัวที่ไม่มีเนาะ
จ้ะ
ครับไม่มาเพราะว่านี่เขาเป็นสูตรเข้ามา
แมน
พี่ต้นครับแล้วอย่างไอ้พวก ไอ้พวกเฮฟพวกอะไรก๊าซงัวมีไหมพี่ของพี่มีมีวิธีแก้ไขไหมครับ
ขันเจ้าของป้าหลายๆจังที่เนาะ
ครับ
ป้าจะเอาปูนขาวว่านจ้ะ
อ๋อปูนขาวหวานเลย
จ้ะนี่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 เบื้องพื้นคอกมันเริ่มเริ่มฝุ่นจะขึ้นจ้ะ พอฝุ่นขึ้นนี่อีกน้อยมันจะเป็นเห็บจ้ะ
อ๋อ โอ้ถ้ามีฝุ่นมันจะเป็นเฮฟนี่ครับ
จ้ะมันโดยธรรมชาติ บัดนี้เดี๋ยวป้าจะเอาปูนขาวมาว่านจ้ะ
ครับ
พ่อปูนขาวมาว่านเนี่ย เห็บมันจะร่วงตายเบิดจ้ะเพราะว่า ป้าก็บ่รู้นะว่ามันมันแพร่กันแบบใดแต่ว่าพอว่านปูนขาวไปนะเห็บมันจะรีบตายไปเลยจ้ะ
อ๋อมันจะตาย
แมน
ก็คือว่าทั้งคอกเดี๋ยวมันมานอนมันก็ตายไปเอง
มันก็ตายไปเอง
อ๋อเป็นอีกวิธีหนึ่งไม่ต้องไปยากเนาะครับทีนี้
จ้ะที่โอ้ยที่ไปให้คุ้ม จับเอายาฆ่าเห็บไปท้าบดตู้ตูจังไดมันจะท้าวาดไหว
วายเนาะครับหัวเป็นร้อย
จ้ะมันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องยากแล้วอันนั้น
ครับหัวเป็นร้อยเนาะอันนี้วิธีง่ายเลยนะครับเนาะ
จะเอาแบบง่ายๆสูตร
ไอ้เรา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 ไปเอาปูนขาวใส่ขี้งัวไปใส่ไร่ใส่นานี่ประโยชน์มีไหมพี่
ยิ่งดีจ้ะ
อ๋อยิ่งดี
จ้ะเพราะว่าปูนขาวเนี่ยพอมันผสมกับขี้งัวแล้วเนาะมันจะไปปรับดินสมมุติว่าดินเปรี้ยวดินเค็มเนี่ยมันก็จะให้มันเป็นกลางจ้ะ
อ๋อ
ข้าวจะงาม
ถ้าใครไอ้ซื้อได้ปูนขาวไปยิ่งดีเดี๋ยวพี่ประโยชน์สองต่อเลยนะ
อัน แต่ว่าป้ากะ บ่ยอมเสียเปรียบคนใด ถ้าช่วงป้าว่านปูนขาวนี่ผู้ใดมาซื้อป้าจะคิดไปอีก
<laughs>
ราคาหนึ่ง
อ๋อ
ปกติเนี่ยป้าจะขายฝุ่นเนี่ย รถหกล้อหนึ่งป้าจะขายสามพัน
ครับ
รถอีแตนป้าจะขายพันห้า
ครับ
แต่ว่าถ้าช่วงป้าว่านปูนขาวอีแตนสองพันห้าจ้ะ
อ๋อมันต้องบวกเพิ่มขึ้น
อุ้ยปูนขาวมันก็ต้องใช้เยอะเนาะป้าซื้อเขาเทียละสองร้อยถุง
<laughs> ครับ ป้าดสองร้อยถุงนี่ครับ
จ้ามันจังที่ทั่วเนี่ย
อ๋อ อ
คันบ่สั้นบ่ทัวจะต้องซื้อสองร้อยถุง
อยู่ได้นานไหมครับอย่างเราหว่านไปนี่ครับ
สมมติว่าหน้าแล้งมันก็ประมาณห้าหกเดือนเนาะป้าจะบานสองครั้ง
ครับ สองครั้ง
จ้ะ มันจะบ่มีเห็บกัดมันหรอก
แต่ถ้าเราไปใส่สวนนี่คือประโยชน์สองต่อเลย
จ้ะมันจะดีมากเลย
ครับ ปรับสภาพพื้นดินเราด้วย
จ้ะเพราะนั้น ถ้าผู้ใดมาซื้อช่วงที่ป้าบ้านปูนขาวก็ต้องถือป้าคิดไปอีกราคาหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าป้าจะต้องคิดค่าปูนขาวป้านำ
อ๋อประโยชน์สองต่อนะครับเนาะ
จ้า
สองต่อเผื่อเป็นแนวทางให้พี่ให้น้อง แล้วช่วงนี้พี่น้อง เอฟ ซี โทรมาหาบ่อยไหมครับ เห็น
ก็โทรมาเรื่อยๆอยู่จ้ะ
เห็นพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็ทักมาว่าอยากให้มาถ่ายคลิปอยากให้อัปเดตงัวให้ดามา ครับอยากให้อัปเดตนะครับพี่ต้นว่าใกล้มีขายหรือยังอย่างนี้ครับ
จ้ะ แต่ว่าช่วงนี้ยังยังบ่ทันมีขายดอกจ้ะมัน มันเหลียวเบิ่งป้ายังว่ามันบ่ค่อยงามตาปานใด
อ๋อต้องให้มันเชิงฟื้นตัวกว่านี้นี่ครับ
จ้ะมันทงขาวๆขึ้นก็จริงอยู่แต่ป้าว่ามันบ่ทันอ้วนดอก
ครับ
มันก็พอพอเบิ่งได้ซื่อๆ แนววังนึงน่ะมันตกละโลกเนาะ คอกมันก็เปลี่ยนยุงก็กัดก็ก็บ่ค่อยได้นอน ขนาดฉีดยากันยุงได้อู้ยุงทุกมือนี่เก่งจ้ะบ่ย่านยากันยุงเลย
ของของ ไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นี่ครับ
จ้ะบ่ค่อยได้ผลดี แต่ว่าก็ก็ดีกว่าเฮาบ่พ่น
อ๋อ ครับ
ถ้าเฮาบ่พ่นนี่ก็ให้ที่ติ่มที่ไปกว่านี้
มีพี่น้องโทรมาขอความรู้บ่อยไหมครับ ช่วงนี้
จ้ะมีโทรมาเรื่อยๆอยู่
อ๋อโทรมาเรื่อยๆ
จ้ะแต่ว่าช่วงนี้ หลายสายแล้วเนาะที่โทรมาคือว่าโรคลัมปีระบาดจ้ะ
อ๋อเริ่มเริ่มมาแล้วนี่ครับ
จ้ะเขตอีสานตอนบนเนาะ หลายสายเขาจะโทรมาจากอีสานตอนบน
ครับ
เขาว่ามันเป็นลัมปีสกิน แล้วก็ว่าไปซื้อยาจากกรมปศุสัตว์ สามพันสี่พัน ก็ยังบ่หาย ก็แค่ทุเลา ก็เลยบอกว่าคันสั้นเอาสิรักษาตามอาการเอายาแก้ไข้ยาแก้แพ้ให้มันกินเข้าไป
เอ้า
มันก็จะค่อยหายไปจ้ะ
แถวแถวบ้านเราไม่เห็นมีใครของใครตายยักทีพี่
มันก็บ่ตายนะ
นอกก็เป็นกันทุ่มเทเนาะ
จ้ะมันมันก็บ่เห็นตายของเขาดอก
ครับ
จังพวกบ้าน บ้านสะเพ็งเนาะมูกันที่อยู่ฟากไปทั้งนี้
ครับ
เขาก็เอายาแก้ไข้กับยาแก้แพ้จังป้าให้กินนี่แหละ
ให้กิน ครับ
ให้ให้กินจ้ะ ก็ของเขาก็บ่เห็นเห็นตาย
เออแถวบ้านผมของผมก็เป็นตั้งหลายตัวเมื่อก่อนก็ไม่เห็นมีตายยักตัวนะครับ
จ้ะ
บางตัวนี่ขึ้นทั้งตัวได้ครับ
แมน
ครับมันก็ไม่ตายนะครับโอ้แต่ว่าซื้อยาอะไรแพงปะนั่นครับ
จักป้าก็บ่ได้ถามเพิ่น
แต่วิธีที่เราแนะนำนี่คือวิธีง่ายๆนะครับเนาะประหยัดเนาะ
จ้ะเฮ็ดได้
ครับ
แล้วก็ถ้ามันเป็นลัมปีสกินเนี่ยมันจะมีอาการบวมจ้ะ
อาการบวม
จ้ะนี่จังจังตัวนี้ตัวนี้มันมันจะเป็นอยู่คอได้นี่
อ๋อ นั่นนี่แหละครับอาการนี้เดี๋ยวผมเห็นหลายตัวครับนี่
น่ะน่ะได้เห็นบ่ นั่นน่ะนั่นน่ะ
ครับ
มันมันเป็นอยู่คอมองลิบน้อยอะจ้ะ
ส่วนมากเป็นได้อาการแบบนี้นะครับเนาะ
จ้ะ
ถ้างัวน้อยครับ
มันมันจะบวมขึ้นมาเลยล่ะเฮาเหลียวเบิ่งก็จะหู้
ครับ
แต่ตัวนี้ป้าเอายาให้มันกินไปสองเที่ยแล้ว
โอ้ยาให้กินแล้ว
จ้ะ ก็เอายาผสมน้ำให้มันกิน
ของของพี่ต๊อดนี่เน้นเน้นการให้ลูกเนาะพี่เนาะฝูงเราเนาะ
จ้าป้าว่าให้มันออกลูกดูดู
ครับให้ออกลูกออกลูกก็คือได้เงินน่ะเนาะ เอออีกอย่างหนึ่งพี่ต๊อดครับ <coughs> อย่างมือใหม่นี่ถ้าซื้อมาแล้วขายตอนนี้นี่ส่วนมากนี่จะจะขาดทุนนะพี่เนาะ
จ้าส่วนใหญ่เราที่เจ๊ง
ครับ
เพราะว่า จังใดอัน เขาเรียกว่าเกิดเกิดอาการท้อแท้เนาะ
ครับ
เพราะว่าเขาซื้อมาแล้วมันบ่มีราคาจังเสีย
ครับ
ก็เลยขี้ข้านเลี้ยง พอขี้ข้านเลี้ยงปุ๊บเขาขายมันก็ขาดทุนจ้ะเพราะว่าตอนที่เขาซื้อนะเขาซื้อราคาสูง
ขาดทุน ครับ
ก็เลยว่าแนะนำว่าอดซาเลี้ยงมันไปเถอะ ถึงว่าเขาเลี้ยงไปปีนี้มันบ่ทันได้ทุนคืนก็ปีต่อๆไปมันก็จะได้จ้ะเพราะว่าตราบใดมันมีชีวิตอยู่มันก็ออกลูกมาเรื่อยเนาะ
ครับ อย่างของพี่ต๊อดนี่ถึงราคาถูกก็ยังพอขายได้อยู่ใช่ไหมพี่
จ้ะอันมูนี่มันถือก็ขายได้อยู่เพราะว่าเลี้ยงมาดูแล้วเนาะ
โอ้ไม่เหมือนถ้าคนซื้อใหม่มาก็จะขาดทุนนะเนาะ
จ้ะมัน จ้ะมันบ่มีราคาเลี้ยวเนาะ
ครับ อันนี้มันชึงท้องไหมพี่ทำไมมันชึงดูอ้วนๆนี่ครับเนี่ย
ใจตัวนี้มันท้องอยู่
อ๋อมันท้องอยู่
จ้ะ
วัวอย่างนี้เห็นส่วนมากฝูงใหญ่ๆไล่ทุ่งก็มีตั้งวัวอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับ
อัน นี่เห็นมันเชี่ยงเชี่ยงที่เวลาออกลูกมันโซนขนได้เนี่ย
อ๋อมันห่วงลูกนี่ครับ
จ้ะ มันห่วงลูกมัน
ครับ
มันมันโซนขนกัน ถ้าลูกมันออกมาปีใดลูกมันส่ง ลูกยากยาก ก็ต้อง อุ้มลูกขึ้นกินนมจ้ะ
ครับ
อีตัวนี้
อันนี้กี่ปีแล้วพี่ตัวนี้
โอ้ โดนปีกันแล้วเนาะป้าก็จำไม่ได้ว่ามันโดนปานใดแล้วนี่
ลูกหลายตัวแล้วนี่ครับตัวนี้
จ้ะแต่ว่าร่างกายมันก็ยังสมบูรณ์ดีอยู่เนี่ย
วัวไทยเขาข้อดีของเขาคือมันแก่ยากเนาะครับเนาะ
จ้ะมันไม่ค่อยเท่าหรอก
ครับไม่ค่อยเถ่าไม่คือฝรั่งเนาะครับเนาะ
มัน แต่ว่ามันกับป้าป้าจับมันได้จ้ะ ถึงว่ามันออกลูกป้าก็จับมันได้
ครับ
จ้ะมันบ่สนป้าดอก เทียนึง มันออกลูก อันนั้นออกลูกตัวนั้นนะจ้ะนั่นนะ
ตัวแดงนี่ครับ
อันนั้นนะลูกมันนะ วันนี้มันมันสงติดสายลูกกระทบเนาะ
ครับ
มันลูกบ่ไหวจ้ะลูกมันนะ
โอ้ลูกมันใหญ่เนาะครับเนาะ
จ้ะมันลูกบ่ไหววันนี้ป้าก็มาอุ้มลูกมันบัดเอิ้นแฟนมาซอย พอแฟนเข้าใกล้มันแลนอ้อมป้าคุมโสนแฟน
อ๋อมันมันไม่ชนพี่
บอมันบ่โสนป้าจ้ะมันเต็มมันแลนอ้อมป้าไป
อ๋อ
ก็เลยต้องเฮ็ดคนเดียว
ถ้าอย่างราคาช่วงนี้อยากให้พี่ต๊อดแนะนำมือใหม่นะครับว่าจะต้องเป็นยังไงเด้อครับช่วงนี้
อัน
ถ้าซื้อมาแล้วครับถ้าซื้อตอนแพงมาแล้วนะ
ฉัน ก็อดซาเลี้ยงไปจ้ะ
ครับ
มันจะเป็นจังไดก็เลี้ยง ถ้าเขาเลี้ยงบ่ไหวก็พยายามเอาไปจ้างเขาที่ที่ไว้ใจเขาได้จ้ะ
ครับ
ให้เขาเลี้ยงให้อดซากัดฟันเฮ็ดงานมาจ่ายค่าเลี้ยงเขาดีกว่าเขาจะขายขาดทุนตัวนี้
ไม่เอาขาดทุนนะครับเนาะ
จ้ะขาดทุน
อย่างพี่ต๊อดเลี้ยงมานานๆนี่มันเป็นอย่างนี้ไหมพี่มีขึ้นมีลงอะไรแบบนี้ตลอดไหมครับ
บ่ โอ้ยตั้งแต่สมัยป้าเลี้ยงเนาะแตะกอนน่ะเมียทำเนี่ยขายได้แค่ห้าพันเองจ้ะ
แต่ก่อนห้าพัน
ห้าพัน อีตัวนี้ก็ย่างเก่งกับสองพันห้าเนี่ย
โอ้คนละเรื่องเลยครับราคาเนาะ
จ้ะ เลี้ยงเลี้ยงมาตั้งแต่สมัยนั่นล่ะ
ครับ
จ้ะเมียลูกนี่ก็บ่ถึงหมื่น
ไม่ถึงหมื่น
บ่ถึงหมื่น ก็ก็ยังเลี้ยงมาจนทุกมื้อนี่
อ๋อ ครับ
แต่ว่าตอนนี้ถึงว่ามันถึกปานใดได้ มันก็ดีกว่าตอนนั้นอยู่จ้ะ
ก็ยังดีกว่า
จ้ะจังอีตัวนี้ป้าบอกขายสองหมื่นเขาก็ซื้ออยู่เนี่ย
ครับ
จ้ะขายได้อยู่สองหมื่น
ก็ยังได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ะคันป้าบอกขายสองหมื่นนี่คือที่ว่าท่านโดนหรอกนะเขาที่โทรมาซื้อ
โอ้แต่ว่าคือปัญหาคือมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มนี่คือเขามีต้นทุนสูง
จ้ามันมีต้นทุนถูง
อ๋อไม่เหมือนถ้าคนที่เลี้ยงมานานแล้ว
เนียน
ครับได้ทุนคืนหมดแล้วเนาะ
จังจังป้าเลี้ยงมาโดนเนี่ยถึงว่ามันตัวละหมื่นน้อยๆมันก็ขายได้จ้ะ
ครับ
ก็พอได้ไส้
ครับ
แต่ว่าถ้าเพิ่งซื้อมาเลี้ยงก็ทงลำบากแน่คันเขาจะขายมันนะ
ครับ
บัดนี้ก็ มันมีปัญหาอีกที่ว่าเอาไปจ้างเขาเลี้ยงเขาดูแลให้บ่ดีก็ส่งใจท้อถอย
เออ อันนี้ก็ปัญหาเผื่อมันมันมันเจ็บมันป่วยมันตายเนาะ
จ้ะแบบลังลังคนเขา อันนี้ป้าก็บ่รู้นะว่าเขาจะบ่มีประสบการณ์หรือเขาจะบ่สนใจอันนี้เขาฟันธงบ่ได้เนาะ
ครับ
แต่ว่ามี เอฟ ซี หลายท่านว่าอัน โทรมาว่าเอาไปให้เขาเลี้ยง มันก็พากันตายสองตัวสามตัว จะเป็นยังตายเขาก็บ่รู้เจ้าของวัวนะเขาก็โทรมาเว้าสู่ฟังเนาะ
ครับ อ๋อเขามาเล่าสู่เราฟังก็ให้พี่น้องเลือกดูดีๆนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะบัดนี้ก็
ถ้าจะปากใครเนาะ
ว่าที่เอามาฝากป้าโอ้ยป้าจะเลี้ยงจังไดไหวแต่มูนี่มันก็หลายเนาะ
มันหลายแล้วเนาะ
มันบ่ไหวหรอกจ้ะแล้วป้าก็อายุหลายแล้วเนาะ
ครับ แต่ถ้าเลี้ยงไล่ทุ่งก็อยากให้พี่น้องเลี้ยงแบบวัวที่มีเชื้อไทยอย่างนี้เนาะพี่เนาะ
จ้ะมันจังจะอยู่ได้
ครับ ไม่งั้นมันก็จะไม่ได้ผลผลิตเนาะพี่เนาะ
แมนแล้วมันมันก็จะบ่ค่อยแก่จ้ะ
ครับ ครับ
<coughs>
เห็นหลายคนซื้อวัวที่เขา ขุนแบบฟาร์มมามาถ้าจะมาปล่อยฝูงแบบนี้มันจะไม่ค่อยได้ผลเนาะพี่เนาะ
บ่จ้ะกะว่าปีแรกปีสองนี่ตีไปโลดว่าแค่มันเอาชีวิตรอดก็เก่งแล้วจ้ะ
ครับเพราะมันต้องปรับตัวเนาะ
มันจะต้องสุดแน่นอน
ครับ มีไหมพี่มี เอฟ ซี เอามาฝากโดยที่ยังไม่ได้ปรึกษามีไหมพี่
อ้าวมีเขาซื้อมาสองตัว
ครับ
อันนั้นจะมันก็บ่ถึงกับวัติโลมที่ตายหรอกจ้ะแต่ว่ามันก็สภาพบ่ดี
อ๋อมันก็จะไม่ได้ผลผลิตนะครับน้องกัน
จ้ะมันก็พอพอทรงทรงตัวมันอยู่ไปได้อย่างซี่นะ
ครับ
ป้าจึงแนะนำว่าถ้าจะซื้อ พยายามซื้อให้มันเป็นออกถึงไทยๆเขาไว้จ้ะ
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเองแต่สำหรับว่า
ผมมาปล่อย ครับ
ผู้ใดที่เขาจะซื้อเอาไปเลี้ยงเอง อันนั้นก็ บ่ห้ามกันจ้ะ
ซื้องามได้อย่างนั้นครับเลี้ยงเองแต่ถ้ามาใส่ฝูงนี่เอาที่มันมีเชื้อไทยๆเนาะ
ได้เพราะจะเลี้ยงเอง จะเอาที่มันที่ให้มันมีกะว่า ให้มันมีเลือดพื้นเมืองสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ
ครับ
มันจะอยู่ได้จ้ะ เอา
ของของพี่ต้นเองนี่มันมีเกรดการขายไหมพี่งัวระหว่างขายเป็นเนื้อกับขายให้ไอพี่น้อง
กี่บอก
<coughs> ไปเลี้ยงมันแยกกันไหมพี่งัวหรือว่ามันขายราคาเดียวครับ
อันอันต้องขายคนละราคาจ้ะ
อ๋อคนละเกรดกันใช่ไหมพี่
จ้ะสมมติว่าถ้าตัวใดมันเป็นงัวเสียเนี่ย เขาจะต้องบ่ขายให้กับพวก เอฟ ซี พี่น้องเพิ่น
อ๋อแยกเลย
เพราะว่า เขาก็หู้แล้วว่ามันเลี้ยงบ่ได้แล้วเขาก็จะต้องขายให้พ่อค้าเป็นเนื้อไปจ้ะ
ครับอ๋อ ครับ
จ้ะ
เนื้อก็คือขายเป็นเนื้อ
ถูก
ครับ
แต่ว่าถ้าหมูแม่ลูกหมูที่จะเลี้ยงได้เขาก็จะขายไปอีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับ
บ่บ่บ่ได้ขายเหมือนกัน
อ๋อต่างกันตรงนี้
จ้ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเขาไปซื้อโฮมตามพ่อค้าเพิ่นขายเนาะ
ครับ
เพิ่นก็จะเอาไปตีเป็นราคาดีเบิดละจ้ะ
ครับ
มันก็เหมือนงวดนี้มันก็เหมือนกับเขาไปเล่นไฮโลเนาะตาดีได้ตาร้ายก็เสีย
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นจ้ะ
ทำไมซื้อได้ของดีเรื่องไม่ดีเรื่องเนาะ
นั่นด้วย
ครับต่างกัน เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเอาสักประมาณนี้เนาะพี่เนาะให้ความรู้ เอฟ ซี ประมาณนี้เดี๋ยววันหน้ามาก็เดี๋ยว
จ้า มื้อนี้ก็ เว้าเลี้ยงฟางนั่นแหละ
ครับจะมาขอความรู้พี่ต้นใหม่
เพราะว่ามันป้าว่ามันมันเป็นการลงทุนโดยใช่เหตุจ้ะ
ครับ คือคนส่วนมากที่เขาซื้อเตรียมนี่คือเขาไม่มีอาหารพูดง่ายๆ
จ้ะอาจจะบ่
อาหารไม่พอ
อาจจะบ่มีที่เลี้ยงหรืออาจจะ
อ๋ออย่างของพี่ต้นนี่คือมีบ่อนเลี้ยง
บ่มีเวลา จ้ะแต่ว่า อันถามว่า มันสามารถกินฟางได้บ่กินได้จ้ะกินได้เบิดปีฟางนะแต่ว่าถ้าเขาเลี้ยงยืนลงให้มันกินฟางเขาจะต้องให้มันกินหัวอาหารเสริมจ้ะ
ครับ
ถ้าบ่สั้นมันจะอยู่บ่รอด
อ๋อ โปรตีนไม่พอ
บ่พอจ้ะ
ครับโปรตีนไม่พอ
นั่นล่ะมันจะเฮ็ดให้มันจะร่างกายมันอ่อนแอ
ครับ
มันจะสู่หมูปล่อยไปเลี้ยงบ่ได้จ้ะ เพราะว่าไอ้หมูนี่ปล่อยไปมันกินได้ทุกอย่างเนาะ
เขาเขาถูกฝึกมาแล้วเนาะ
จ้ะมันชินแล้ว
อย่างใครที่เคยซื้องัวจากฝูงพี่ต๊อดไปไปแยกไปนี่ไม่มีจะจ่อยมีจะอ้วนขึ้นนานแล้วเนาะเพราะมันอยู่ในฝูงหมู่มากเนาะ
ก็ จ้ะเห็นแต่ผู้ใดเพิ่นเอาไปเพิ่นโทรกลับมาเพิ่นก็ว่าอู้ มันกินหญ้าอย่างดีเลยพี่อ้วนบึกว่าซั่นอ้าวมันอยู่นี่มันก็อุดเนาะมันหลายตัวมันก็ญาติกันกิน
ครับ ครับ
อันนั้นไปอยู่สองสามตัวมันบ่อ้วนก็จักจีว่างไดเนาะ
ถ้าพี่น้องอยากได้อย่างนี้ไปก็ค่อยๆพัฒนาตั้งฝูงเอานะครับเนาะ
จ้า
ตั้งฝูงเอาเอาสายพันธุ์ที่ว่ามันเลี้ยงง่ายเนาะครับทนโรค อยู่กลางแดดกลางฝนเนาะพี่เนาะ
จะมันสามารถอยู่ได้เด้อละหัวป้าก็ได้
ครับ กลางแดดกลางฝนลวดเส้นเดียวก็เป็นแล้วเนาะถูกฝึกมาอย่างดีแต่ตอนนี้คือ ยังไม่มีแบ่ง
ยังจ้ะตอนนี้ยัง
ยังไม่มีแบ่ง งัวงัวเป็นร้อยแต่ยังไม่มีแบ่งนะพี่นะตอนนี้ต้องรอก่อน
มันเหลียวดูมันบ่มันบ่ทันสวยนะเบิ่งมันจะแค่ใสๆ
ครับ ถ้าใครอยากได้ก็ค่อยโทรมา หาเอาเนาะพี่เนาะ
จะลองโทรมาสอบถามเบิ่งลัง
ครับโทรมาสอบถาม
ลังเทียของของป้าบ่มีแต่ว่าผู้ที่เพิ่นเคยขอแบ่งไปแล้วเพิ่นอาจจะมีก็ได้จ้ะ
ซื้อไป อ๋อ ครับเป็นจังหวะเนาะพี่เนาะ
แม่นเพราะว่า พี่น้องเราๆนี่เพิ่นก็แบ่งไปหลายเจ้าอยู่
ครับ
จ้ะมันก็เป็นงัวแนวเดียวกันนี่แหละ
แนวเดียวกันเนาะ
ลังเทียเพิ่นจะขายป้าหู้ป้าก็จะบอกจังซี่นะ
ครับก็คือแนวของพี่ต้นนี่คือแนวเน้นให้ลูกดีเนาะพี่เนาะให้ลูกทีลูกบอย
จ้ะเน้น เจ้าที่บ่บ่เน้นที่ความงามปานใดดอก
ครับ ครับ
ว่าจะให้มันออกลูกดูดู
ให้แต่มันออกลูกทีๆเราก็ได้ตังค์เนาะพี่เนาะ
จ้ะ
ครับเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมมาขอความรู้พี่ต้นใหม่เนาะพี่เนาะ
จ้า
ครับวันนี้ขอขอบคุณพี่ต้นมากครับผม
จ้า
ครับสวัสดีครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า